สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมสุขนครับ พบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องฮอตดีและเพื่อน Official ครับ โอ้ วันนี้พระเอกตั๋นเพิ่น ได้ชุดใหม่ครับ
อันนี้ใส่ ถ่ายรูปให้ แม่เพิ่นเบิ่งครับผู้เพิ่น้ตัดให้
โอ พี่แม่เรา
ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆครับ
โอ้แม่เปิ้ลแม่เปิ้ลบ่ครับ
ครับแม่น
โอ้ครับครับ
ตัดให้สองชุดเดี๋ยวลองชุดหนึ่งก่อน
สองชุดเป็นชุดร้องเพลงไว้ถ้าออกงานครับพี่น้อง จักยามใดล่ะแต่ว่าหั้นเพิ่นหั้นตัดไว้สำรองไว้ให้
แม่นครับ
ยามได้ใช้ยาม มีงานมีหยังให้มันมีได้ใช้ครับ
พยายามขึ้นขั้นจั่งซี้นะเวลาเวลาไปอทมจั่งซี้
โอ้ป๊าดพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
เขียวขาวครับ
เขียวขาว
พูดนะทั้งชุดเลยนะครับผมโอ้ย โถโถโถ
<laughs>
พี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งครับ
เอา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 
มีอีกชุดหนึ่งอยู่
อันนี้เขียวขาวชุดต่อไปมันเขียวหยังบัด
เขียวเขียวกัน <laughs>
ขาวหยังขาวหยังขาวเขียวคือเก่า
บ่ เบิ่งกัน
โอ้ถ้าเบิ่งพี่น้องครับเอาผ่านไปครับหนึ่งชุดครับ
ขออนุญาตมาก
พี่น้องเฮาทั้งเบิดจักชุดละ
อ่าเพิ่นแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นตัดให้สี่ชุดแต่เพิ่นส่งมาก่อนสองชุดเพิ่นว่า
โอ้ส่งมาก่อนสองโอ
ผม้จักสิเก็บไว้ไส
สี่ชุด ป๊าดโถ
ขออนุญาตเด้อครับ
อุ้ยพูดนะ
นี่ก็จะเป็นสี
ครับ ยุบยับยุบยับครับพี่น้องหมู่นี้พูดนะ
ต้องใส่เนาะ
เป็นอีกแบบหนึ่งเอาใส่ตัวเนาะบ่ใส่จั่งใดโอ้
ใส่เนาะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนเกงก่อนครับจะเข้า
ครับผมเอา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  เดี๋ยวให้น้อง
หันกล้องไปทางอื่นก่อนจะเข้า
ให้น้องเปลี่ยนกางเกงก่อนนะครับเด้อน้องบ่ได้ใส่กางเกงในครับ
<laughs> ใส่
บ่ใส่อยู่
เดี๋ยวมันอาจจะบ่เหมาะสม
เนี่ยครับพี่น้อง ภาพมันนะครับเด้อ มันเป็นผ้าแบบจั่งซี้นะ คือจั่ง
เยงมุม
ใยแมงมุมนี่นะเพิ่นเอามาเย็บใส่เนาะ โอ
งามครับสวยมากเลย
้ งามครับงามงามงาม อันนี้ตัว ตัวนี้ก็สิเป็นคล้ายๆลูกไม้จักหน่อยเนาะครับเนาะ
เป็นลูกไม้
เป็นผ้าแบบ คือจั่งเมืองจีนแท้เนาะฮึ
<laughs>
คือจั่งผ้าคนจีนน่ะนะ
ครับอาทิตย์
เออโอ้ เนาะ เอาเอาเข้าท่าอยู่ดอกพี่น้องครับ สี่ชุดพะนะว่า
แต่ว่ามันแล้วแล้วสองชุด
แต่ว่าแล้วมาสองชุดก็เลยส่งมาให้ก่อน
ครับ
อีแม่เปิ้นเป็นผู้ออกงบสนับสนุน
แอปเปิลจากอ่าสวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ้อีแม่เปิ้ลสวิตเซอร์แลนด์เลาใจดีเนาะพี่น้องครับ ป๊าดโถ บ้านฮักน้องตั๋นอรรถพลครับพี่น้อง ชุดต่อไปเป็นเขียวดำ
เขียวดำ <laughs> คนไม่เขียว
โอ้ มาตัดทรงกินทรงคักแท้น้อบัดนี้เบิ่งพี่น้องเอ้าถือว่าใช้ได้ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้เป็นคล้ายๆผ้าไหมบ่แม่นไหมแท้เด้อพี่น้องครับเป็นไหมก๊อบไหมเขาเจ้าเอิ้นอิหยังดอกนี่นะครับเอาแล้วล่ะติโอ้มาบัดปึ๊บเข้าไปเบิ่งกันจักบาทก่อนโอ้
อันนี้มันยังบ่ได้แต่งแต่งหน้ามันก็เลยเบิ่งแบบ
ว่ามันก๊อตจักรพันธ์มา
โอ้ยอยู่ว่า
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยอุ้ยคือบักคักบัดชุดนี้
คือหยัง
เออคือโฆษก
อุ๊ย
ป๊าดโธ่พู้นน่ะ
พอดีว่าอีแม่เพิ่นใส่แล้วถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยาก
เออโอ้ โอ้คือคือคือชุดนี้คือเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกางเกงพี่น้องครับเบิ่งกางเกงโอ้คือนักร้องตินักร้องประกวดเว้ย
โอเคครับ แม่นบ่ส่ง ขอบคุณครับขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆครับ
โอ้
แล้วก็
ถือไมค์ขึ้นไปเป็นพิธีกรคือบักคักเลยเดะ
แม่นบ่ แล้วก็
การได้การได้การแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอ่อ เข็มขัดใหม่ก็ของแม่เปิ้ล
ไสล่ะไสล่ะ
ซื้อให้ใหม่เหมือนกันครับ เพราะว่า
โอ้นี่บ่
เพราะเข็มขัดตัวเก่านั่นเป็นของพี่วรชัยเพิ่นให้ยืมตั้งแต่ไปมินิ
โอ้ยยืม ยืมเพิ่นมาอันเก่านั่นน่ะเอาไปคืนเพิ่นแล้วไว้แต่สืบทอดน้องๆมาใหม่อีก
ก็เอาไปคืนเพิ่นแม่นครับ อันนี้ก็เลย แม่นเพิ่นบอกว่า เดี๋ยวซุมใหม่ๆมาเพิ่นก็สิให้ยืมอีก
เออ เออไสๆมาเบิ่งเข็มขัดเราป๊าดมาเหลื่อมดีแท้พี่น้องเหมือนกันนะ
อันนี้แม่เปิ้ลก็เป็นคนสนับสนุนครับ
จั่งใด โอ้อันนี้ก็อีแม่เปิ้นคือกันโอ้มันบ่โฟกัสตัวนี้เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อผมวางจักหน่อยก่อนอันนี้เข็มขัดเข็มขัดนะครับใส่ลำใส่กับชุดเพชรโอ้ขอโทษหลายๆพี่น้องมันบ่โฟกัสเออป๊าดมันเหลื่อมแท้โอ้ไงพี่น้องงามเดะงามอยู่เด้อครับพู้นนะครับเอ้าถือว่าขอบคุณคุณแม่เปิ้ลนะครับสนับสนุนน้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆครับ
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกๆคนนะครับแล้วก็สนับสนุนศิลปินนะครับผมศิลปินก็มีกำลังใจนะครับที่จะเฮ็ดงานสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันเด้อครับเด้อมีแต่ความสุขความเจริญผู้ใดใจดีๆกับศิลปินก็จะแม่นโอ้ยเป็นหยังบุญหยังคุณคักซะ
แม่น
เอ้าพู้นน่ะพี่น้องครับเฮ็ดเหลื่อมยาบยาบฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็ได้แล้วเข็มขัดก็ได้ครับกับหัวมอญอันอันใหม่สั่งหัวมอญอันใหม่คือกันขอบคุณเจ้าของ <laughs>
ขอบคุณที่ของ
เอาครับเอาเอาเอาโอ้ ว่านหมอแคนเว้ยถอดเสื้อออกบัด
แม่นบ่ <laughs> เฮ็ดหยังก็คือ
คักคักคักขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่สนับสนุนศิลปินลูกเต้าลูกหลานนะครับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ นี่แหล้ว คันบ่มีอีแม่คันบ่มีเอื้อยอ้ายเรามาช่วยสนับสนุน
ก็คือสิบ่ได้ดอกครับ
มันบ่มีนะครับ
คันบ่มี
จั่งชุดเพชรจั่งซี้เพิ่นก็เก็บเงินที่พี่น้องให้มานะครับ มาตัด
อันนี้เป็นของแม่ออมครับแม่ออมเพราะฉะนั้นตอนเปิดวงมาไล่มือเปิดวง้
โอ แม่ออมแม่ออม
ก็ได้ชุดเพชรชุดนี้แหละครับ
<coughs> มาทำมาหากินเนาะพี่น้องครับนี่
แม่นครับ
เป็นเครื่องมือทำมาหากินของพวกเราเด้อครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณ
คันแม่น
แม่ๆมากๆครับ
เกษตรกรก็สิแม่นบักจกแม่นรถไถไปจั่งซั้นล่ะครับนี่
รถไถ
อันนี้หมอลำเราก็สิได้เป็นชุดเครื่องแต่งกายต่างต่างเนาะครับเนาะ แป้งแหน่ เครื่องสำอางแหน่
แม่นครับ
ไว้ถ้าทาหน้าทาตา เนี่ยครับจั่งซี้แหล้ว จั่งซี้แหล้ว เนี่ย เออ ทำมาหากินครับ ถ้าขาดแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้สนับสนุน ขาดพี่ขาดน้อง คอยเชียร์คอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ศิลปินก็บ่สามารถที่จะไปได้นะครับผมเพราะว่า
ขออนุญาตถอดกางเกงก่อนครับ
อาชีพเราก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องอาศัยความรักความแพงจากพี่จากน้องเราเนาะครับเนาะ จั่งสิมีกำลังแรงเชียร์แรงใจสู้ต่อไป แล้วก็ได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับ เงินทองเงินคำที่ได้มาก็เก็บไปเลี้ยงดูครอบครัวล่ะครับผม ไว้ท่ายามเจ็บไข้ได้ป่วย หาหมดหาหมอจั่งซี้ล่ะครับ เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องก็แล้วกันครับที่เข้ามาสนับสนุน บ่ว่าสิเป็นผมฮอดดี้ ทวีศักดิ์นะครับ น้องตั๋นณัฐพล แล้วก็ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมเพชรทุกๆคนก็แล้วกันครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำแหน่นะครับผม แล้วก็ช่องน้องตั๋นพร้อมนะครับผม ผู้ใดอยากเบิ่งอัปเดตอิหยังใหม่ๆก็นี่ล่ะครับ กด Subscribe ไว้ กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ
อันนี้
มาเว้านัวหัวม่วนกันเอ้าไสๆๆๆ
กับลืมอีกอันหนึงอีกอันหนึง
อันนี้ก็แม่นอีกอันหนึ่งนี่นี่ขาตั้งกล้อง
แม่นอันนี้ของแม่เปิ้ลคือกันครับขาตั้งกล้อง
อันนี้ผู้ใดล่ะสนับสนุน
ของแม่เปิ้ลครับแม่เปิ้ลคือกัน
โอ้อีแม่เปิ้ลอีกแล้ว
แม่เปิ้ลมันสนับสนุนหลายแรง
โอ้ยแม่ ดีคักดีคักครับครับครับ
นะครับขอบคุณครับ
โอ
มื้อนั้น้ ได้แล่น
ได้แล้วได้แล้วบัดนี้นี่ๆขาตั้งกล้องเพิ่นว่ามันต้องมีขาตั้งกล้องของอ้ายก็มีคือกันนี่เด้อันหนึ่งอะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็แม่นคือกันคันของฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเจ้าของ <laughs> โอ้ย
<laughs> บ่แม่น
เอาเอาเอาขอบคุณหลาย ๆ ครับผม เอาขอบคุณพี่น้องคือกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับครับผม ไปแล้วพี่น้องเราบัด